นางตองแกกล้าหลอกฉันเหรอ แกต้องเจอดีแน่ และนี่นางตองมันหายหัวไปไหนนางตองนางตอง
แม่เบาหน่อยสิครับแล้วนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะตองเขาแต่งตัวลงไปเตรียมของข้างล่างแล้ววันนี้เขาไปทำงาน
ฮะ นางตองมันจะไปทำงานเหรอฉันก็บอกแล้วไงว่าหลังแต่งงานห้ามออกจากบ้าน3 วันโบราณเขาถือนะถ้าออกไปแล้วอ่ะมันจะมีคนใดคนหนึ่งได้รับอันตรายฉันไม่ยอมให้แกต้องเป็นอะไรแน่ๆตาทีม
เดี๋ยวก่อนสิแม่ โอ้ยเรื่องอะไรกันมาเนี่ย
ตอง แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกห้ามออกไปจากบ้านหลังนี้เด็ดขาด
อะไรกันคะแม่ ตองต้องไปทำงานนะคะตองไม่ได้ลางานเอาไว้ค่ะ
นี่ตองแกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือยังไงฉันบอกไม่ให้แกออกไปแกก็ห้ามออกไป
แต่ถ้าตองไม่ไปทำงานเนี่ยตองอาจจะโดนไล่ออกเลยนะคะแม่
นั่นมันก็เรื่องของแกสิแต่ฉันไม่ให้แกออกไปแน่เดี๋ยวลูกชายฉันเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงนี่ตองแกหลอกฉันใช่ไหมว่าแกสิงแกนี่มันหน้าด้านจริงๆ
หลอกอะไรกันคะแม่
ก็เมื่อคืนแกมีอะไรกับตาทีมแต่มันไม่มีรอยเลือดบนที่นอนเลย
ฮะมันเรื่องอะไรกันนะคะแม่รอยเลือดอะไรกันคะ
ก็รอยเลือดที่ไหลออกมาต่อโดนเปิดซิงยังไง
ฮะ รอยเลือดตอนเปิดซิงอะไรอะคะแม่
ก็ใช่ไงฉันไปตรวจที่นอนแกมาแล้วมันไม่มีรอยอะไรเลยไม่มีรอยเลือดเลยสักหยดเพราะอย่างนั้นน่ะแกโกหกฉันแน่นอนว่าแกสิง แกนี่มันหน้าด้านจริงๆนะ
เดี๋ยวนะคะแม่ตองไม่ได้โกหกอะไรแม่เลยนะคะตองพูดเรื่องจริงค่ะที่ผ่านมาเนี่ยตองไม่เคยผ่านผู้ชายที่ไหนมาก่อนจริงๆนะคะและพี่ทีมก็คือคนแรกจริงๆ
แกอย่ามาตอแหลเลยแกอย่ามาโกหกฉันว่าแกไม่เคยผ่านผู้ชายมาเลยแกไม่มีรอยเลือดเท่ากับว่าแกไม่ซิง
แม่ครับ ผมกับตองจะแต่งงานกันแล้วนะครับแม่
ได้สิลูกแล้วจะแต่งกันเมื่อไหร่ล่ะ
ก็ประมาณ 2-3 เดือนครับแม่ขอใช้เวลาเตรียมงานก่อน แต่ว่าวันเสาร์เนี้ยผมจะพาแม่ไปเจอพ่อแม่ตองนะฮะ
ได้สิลูกเออตองแม่ขอถามตองหน่อยนะลูก ตองเคยผ่านผู้ชายมาก่อนไหมลูก
แม่ แม่ไปถามอะไรแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ทีม แม่คะ คือตองไม่เคยคบใครมาก่อนเลยนะคะพี่ทีมเป็นคนแรกค่ะ
ดีแล้วลูกแม่ถือ